คนที่รู้จักกับพี่แจ็คมาเนิ่นนานนะเขาบอกว่าติดตามนะฮะมาจากคลองหลอดเลยคลองหลอดเก่าๆนะฮะใช่ไหมสนามหลวงว่าคลองหลอดนะฮะครับก็พี่แจ็คเคยผ่านตรงนั้นมานะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะของ JACK DORSON นะครับอันนี้ชื่อว่าน้อง น้องป๊อปนะฮะครับ น้องป๊อปนะฮะบ้านอยู่แถวไหน ก็รู้แล้วข้าวสารข้าวสารเนาะนะเอาเดี๋ยวพี่มาดูตรงหูเรานิดหนึ่งครับน้องบ๊อบนะฮะอ่าท่านผู้ชมครับเราเห็นฝั่งนี้นะฮะคือน้องบ๊อบเขาเจาะมาลักษณะนี้ฮะแล้วก็ อ่ามาทะลุตรงนี้ครับทะลุตรงนี้นะฮะครับทะลุตรงนี้นะฮะกล้องคงเห็นนะครับนะฮะซึ่งเป็นการเจาะหูที่แปลกนะครับคือคนอื่นอาจจะเจาะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หรือว่าเจาะทั่วๆไปนะฮะแต่น้องป๊อปเขาเล่นตรงนี้ใช่ไหมฮะ พี่ถามความรู้สึกสักนิดหนึ่งว่าทำไมถึงชอบเจาะแบบนี้ป๊อป
แปลกดีครับ
มันแปลกดีและเบื่อที่จะเจาะธรรมดาเหมือนคนอื่นแล้วนะฮะเบื่อเดินไปไหนเขาจะถามเฮ้ยมึงเจาะอย่างนี้เหรอมึงเจาะเพื่ออะไรวะอะไรประมาณนี้นะฮะหรือว่ามึงเจาะคิดยังไงอะไรเงี้ย นั่งก็เจาะนะฮะ ครับแต่ก็เคยเจาะกับพี่ไปเยอะเหมือนกันแต่พี่จำไม่ได้นะครับเพราะว่ามันนานเนิ่นนานแล้วฮะเมื่อห้าหกปีที่แล้วนะวันนี้เรามาเจาะตรงนี้นะครับฝั่งนี้นะท่านผู้ชมนะครับอ่ะขอเอียงข้างนิดหนึ่งโอเคเอาลุกขึ้นก่อนป๊อปดีกว่าอ่ะมานั่งทางนี้อ่ะโอเคครับเอาเราพร้อมแล้วฮะครับเป็นของแปลกนะครับสำหรับ วงการแห่งการเจาะนะฮะ ครับ ต่อไปนะครับ อันนี้น้องๆป ห้า ป หก โรงเรียนไหนครับเนี่ย ก็ประมาณนี้แหละครับนะฮะครับทำไมป ห้า ป หกนะฮะอ่าเขาเขาห้ามเจาะ เขาห้ามเจาะพวกป ห้า ป หกนะ
อยู่มหนึ่งแล้ว
อ่าอยู่ป หนึ่งแล้วเหรอโอเคนะครับป๊อปนะฮะผ่อนคลายครับน้องนะครับนะฮะ
จะบอกปหนึ่งไง
ครับนี่คือการที่เจาะยากนะฮะนะครับแต่ว่าเราได้คุยกันไว้แล้วว่าเราต้องเจาะให้ได้ครับนะฮะก็ต้องเจาะให้ได้ครับนะฮะ เพราะว่าต้องเนียนจริงๆครับเพราะว่ามันต้องออกตามที่ เขากำหนดนะฮะเพราะว่า ยากครับพี่น้อง ขอเล็งแบบจะๆก่อนนะครับนะ ถ้าออกมาไม่ดีแล้วมันจะไม่สวยนะฮะ โอ้โหนะฮะครับท่านผู้ชม พี่แจ็คต้องเลาะมาเลย ต้องช้านิดหนึ่งครับเพราะว่ามันมองข้างล่างไม่เห็นนะฮะ โอเคครับนะฮะ ออกตามที่น้องป๊อปเขาอยากได้ครับนะฮะ อ๋อนะฮะเล่นเอาขาสักเมื่อยเลยครับขอดูข้างหลังนิดหนึ่งไฟครับนะฮะ โอเคเพราะว่ามันเจาะตามเรียบตามใบหูนะฮะท่านผู้ชมนะฮะมันเลยกลายเป็นเรื่องยากเอาให้น้องป๊อปดูคาเข็มไปก่อนตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะนี่ฮะคือเจาะเห็นไหมมันจะเรียบในในในแผ่นหูเราเลยฮะคือคราวนี้มันยากครับคือหลุดออกมานิดเดียวไม่ได้เลย นะครับปล่อยมือฮะมันตรงอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็การเอาเข็มออกนะครับ อ่ะโอเคครับ โอเค นะฮะเห็นหรือยังป๊อปว่ามันยากนะครับนะฮะโอเคครับนะฮะ โอ้โหนะครับนี่ฮะ คราวนี้เวลาใส่ก็ไม่ใช่ใส่ง่ายๆครับนะฮะเอากระจกลงไม่ดูแล้วครับขั้นตอนนี้อันนี้เราให้ดูว่ามันตรงแล้วนะนะฮะเพราะว่าร้านนี้เขาค่อนข้างที่จะอ่า อ่าตามใจลูกค้าตามใจลูกค้าครับนะฮะ เอาละครับนะฮะมีการล็อกไว้แล้วเพราะตัวนี้มันต้องใช้อุปกรณ์ล็อกนะฮะ โดยการใช้ครีม กันแดดนะฮะไม่ต้องไม่ต้องไปเกือบทิ่มตาเลยแหมรู้จริงเลยเนี่ย นะฮะโดยการใช้ครีมกันแดดล็อกลงไปนะฮะครับนะ ถ้าบ้านไหนไม่มีครีมกันแดดก็รีบซื้อมาล็อกนะฮะ ทำอะไรครับคุณน้อง มาทำอะไรเอ่ย อ๋อโอเค ครับก็ต้องใช้เวลาทั้งเวลาใส่ด้วยครับเพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างที่จะ มิดชิดนิดนึง
กรอบเนาะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยหยิบครับ ยากนิดหนึ่งนะป๊อปนะ ครับก็เป็นว่าโอเค เสร็จสิ้นนะฮะเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็อะไรนะ รักษายากนิดนึงใช่ใช่เพราะว่ามันเป็นการเจาะลักษณะที่ยาวลงมานะฮะมันไม่ตรงแต่ว่าถ้ารักษาได้ก็หายเนาะนะครับวิธีรักษาคืออย่าชนอย่าเกี่ยวอย่ากระแทกเท่านั้นเองนะป๊อปนะ เพราะเวลาเราเกี่ยวเราชนมันก็จะอักเสบง่ายแล้วก็จะเจ็บง่ายด้วยนะครับ อ่าก็เหมือนกันกับฝั่งโน้นครับเหมือนกันมากเลยนะครับ ส่วนการอยู่กันกินนะฮะร้านนี้ก็บอกให้กินได้เหมือนเดิมพวกหนอนพวกไข่ไส้เดือนแมลงสาบกินได้เลยนะฮะ แล้วก็ ทำกิจกรรมได้ตามปกตินะครับ อ่ะดูกระจกครับไอ้น้องนะครับ นะฮะ โอเคครับเราเห็นนะฮะเห็นนะโอ้โหนะฮะเหมือนกันเปี้ยเลยครับแทบจะแยกแยะไม่ออกว่าใครเป็นฝาแฝดอย่าจับหูครับเดี๋ยวโดนตบนะฮะเดี๋ยวมือไม่สะอาดครับ เพราะบางทีนี่มือนี่ไม่สะอาดครับมือไป จับโน่นจับนี่มาบางทีมือก็จับหอยมาโอเคพอใจนะนะครับอ้าวบอกกับกล้องไปเลย นะชิวๆอ่ะ โอเคครับขอบคุณมากครับชิวๆสำหรับเขาฮะเพราะว่าเจาะกันมาเยอะแล้วเรียบร้อย ครับ
สวัสดีครับ
ทางโน้นครับสวัสดีครับนะฮะนี่คือสุภาพบุรุษสุดแมนนะครับชื่อว่าน้องเมฆครับเดินทางมาจากไหนครับเมฆ
พระโขนงอะ
พระโขนงนี่เองครับบอกว่าเคยดูพี่แจ็คพอสมควร
ใช่ครับ
นะฮะติดตามบ้างไม่ติดตามบ้างบางทีดูไปก็ช่วยตัวเองไป
โอ้ไม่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 
อ้าวก็คือซักผ้าอาจจะกินข้าวดูไปนี่ฮะเออคนเรามันไม่ช่วยตัวเองก็ใครจะช่วยล่ะฮะนะฮะก็คือการช่วยตัวเองก็คือหนึ่งนะซักผ้า
อ๋อ ครับ
สองนะฮะรีดผ้า
โอเค
อ่าทำกับข้าวกินเคยทำไหมกับข้าว
ทำทำประจำ
ทำเป็นด้วยเหรอทำประจำด้วยโอเคครับนะฮะทำงานธุรกิจอะไรครับหรือว่าเรียน
ก็
ร้านขายเกมครับ
ร้านขายเกมนะขายแผ่นเหรอ
ต้นเกม
นะเอามาให้พี่เตอร์แผ่นได้ไหม
โอ้แผ่นราคาสองพันนะพี่
ฮะ เอามาสินะโอเคอ้าวนะอยู่ที่ไหนฮะขายที่ไหน
อยู่อนุสาวรีย์ครับ
โอเคนะเผื่อใครอยากจะได้หาซื้อได้ที่อนุสาวรีย์ร้านอะไร
ร้านจีคอนเนอร์ครับ
โอเคนะฮะเขาขายแผ่นเกมอยู่ถูกลิขสิทธิ์ถูกต้องไหม
เป็นตัวแทนเป็นตัวแทนของโซนี่ครับ
ของของโซนี่เลยนะฮะครับนะฮะเป็นเกมของอะไร วี อาร์ เปล่า
ใช่ครับ PlayStation
ใช่ฮะ อ๋อ PlayStation นะฮะ
PlayStation Nintendo Switch มีครับ
โอเคแล้วมี วี อาร์ ที่ว่ามีรถโผนใส่หน้ากากเล่นไหมมีไหมขายชุดละเท่าไหร่
มีครับมีมี อ่าหนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบครับ
เล่นได้เลย
เป็นได้เลย
รถโผนนะฮะ
เป็นชุดพร้อมแว่นครับ
โอเคหนึ่งหมื่นกว่าบาทเองนะฮะอ้าวทิ้งเบอร์โทรไว้
เบอร์เบอร์
เบอร์เบอร์ที่จะติดต่อไปซื้อเกมนะฮะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรเนาะมาหาเขาได้ครับที่อนุสาวรีย์ชัยนะฮะแล้วก็มากับเพื่อนๆทั้งสองคนหรือเปล่า
อันนี้พี่ชายกับ
พี่ชายนะฮะชื่ออะไรเรา น้องฟุกนะฮะแล้วโน่นนะ โอเควันนี้เจาะหูธรรมดานะได้ออกคลิปสุดยอดเลยเอามานะฮะโอเค ครับ
อย่าข่มขืนนะพี่
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องครับนะฮะครับเอาแบบเจ็บหรือไม่เจ็บ
เอาไม่เจ็บเลย
โอเคครับนะฮะครับ ครับน้องเมฆบอกว่าขอแบบไม่เจ็บครับพี่แจ็คก็จัดให้นะครับตัวที่เขาเลือกมาครับมันจะเป็นหัวแหลมนะฮะน้องๆที่อยู่ทั้งบ้านก็จะเดินใกล้เขาแล้วกันเลยทิมดาวนะฮะ
โอ้โห
ครับโอเคครับนะฮะเป็นไงบ้างเมฆเจ็บมากน้อยแค่ไหนน้อง
ไม่รู้สึกเลยพี่
ไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับโอ้โหนี่คือคำพูดของเขาครับสุดยอดเลยนะสุภาพบุรุษมาดแมนคนนี้นะครับน้องเมฆนะฮะขายเกม ทุกอย่างนะฮะนะ ก็ไปอุดหนุนเขาได้ครับนะฮะเป็นพนักงานและเป็นเจ้าของ
เป็นพนักงานครับผม
พนักงานนะฮะเอ้าจับกระจกไอ้น้องอ่าข้อห้ามครับคืออย่าเกี่ยวอย่าชนอย่ากระแทกนะฮะตรงนี้กระแทกได้ครับ
ได้ครับ
การอยู่การกินกินได้ทุกอย่างหนอนไข่ไส้เดือนแมลงสาบนะฮะก็กิจกรรมอะไรก็ทำได้ตามปกตินะฮะไข่ก็กินได้นะฮะครับเคยกินไข่ผู้ชายไหม
ไม่เคย
โอเคครับไม่ต้องคิดฮะอ้าวไม่เจ็บบ๊ายบายซะ
ยา
โอเคครับฮะโอ้โหนะฮะไม่ใช่ธรรมดาแล้วครับนี่นะฮะครับปิ๊บปิ๊บปิ๊บนะฮะอะไรเนี่ยปิ๊บปิ๊บปิ๊บนะฮะใครที่เป็น เอฟ ซี JACK DORSON นะฮะก็คือต้องเจาะหัวนมนะฮะต้องอ่าทำทุกอย่างนะฮะนี่คือการงานเจาะของพี่ JACK DORSON นะครับมาเจอกับหนุ่มหล่อคนนี้เลยผมยาวมาดร็อกนะฮะนะครับชื่อว่าน้องสตาฟนะฮะครับสตาฟนะครับนะเขาไม่โสดแล้วครับเขามากับแฟนสาวนนอยู่ข้างหลังนะฮะคนโน้นนะฮะชื่อน้องอะไรนะ น้องหมวยนะฮะกล้องจับใบหน้าสวยเธอด้วยหมวยจริงนะฮะขาวสวยหมวยเอ็กเลยทีเดียวนะครับนะก็อยู่กับสตาฟนะฮะจะทำให้เขาเซ็กขนาดไหนอ่าที่สำคัญครับวันนี้เราเจาะหัวนมนะฮะเพื่อให้ดูดีแล้วก็เป็นแฟชั่นในการเจาะนะครับนะบอกโดยตรงว่าบอกโดยตรงว่าเจาะหัวนมเนี่ยคืออันดับหนึ่งเลยความเจ็บนะฮะเจ็บ นะฮะเจ็บมากเลยครับตอนนี้เรียนหรือว่าทำงาน เรียนเรียนด้วยทำงานด้วยเป็นโปรดิวเซอร์หรือเป็นผู้กำกับ
ทำ
Backstage ของแกมมี่อยู่นะฮะครับนะฮะถ้าเผื่อว่าพี่แจ็คอยากจะไปอยู่อ่าแกมมี่นี่ได้ไหมช่วยได้ไหม เป็นเป็นพันโลงอะไรประมาณนี้ได้ไหม เดี๋ยวจะฝากให้นะโอเคอันนี้คือเจ็บอันดับหนึ่งนะฮะสตาฟนะฮะต้องบอกไว้ก่อนนะฮะพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วลุยเลยครับนะฮะท่านผู้ชมนะฮะอ้าวมา หัวนมน่ารักครับนะฮะหัวนมนี่ยาวมากเท่ากับคนคนนี้แหละฮะชื่ออะไรเรา ชื่อน้องอะไรนะ เท่ากับน้องพลอยน้องพลอยบอกเท่านี้เลยใช่ไหมน้องพลอยนะฮะสีชมพูอย่างนี้เปล่าพลอย สีชมพูอย่างนี้ก็โอเคนะฮะนี่นี่ถือว่าสีชมพูฮะน่ารักเลยคนนี้ครับนะฮะ เอ้ามาเลยครับมาเลยนะครับ เอาแล้วนะพี่แจ็คจะเจาะแล้วครับนะฮะครับ เรามาดูว่าเขาจะเจ็บมากน้อยแค่ไหนนะครับกับการเจาะครั้งนี้นะครับนะฮะขอไปด้วยครับ เจาะหัวนมยากครับนะฮะบอกตรงว่ายากแล้วก็ที่สำคัญคือมันจะเอียงซ้ายเอียงขวาเพราะว่า ครับ อ่ะโอเคนะครับเราอาจจะดมรักแร้พี่นิดหนึ่งนะฮะ ผ่อนคลายครับน้องสตาฟนะครับนะฮะ ครับนะฮะโอเคครับผ่อนคลายเลยครับนะฮะ มาดูว่าเขาจะเก็บอาการได้มากน้อยแค่ไหนครับกับการเจาะหัวนมครั้งนี้ครับนะฮะ โอเคครับนะฮะครับ ก็ถือว่าผ่านพ้นด้วยดีครับสวยครับแค่นั้นเอง นะฮะเพราะว่าเจาะหัวนมนี่มันค่อนข้างที่จะลำบากครับนะฮะลำบากจริง เออ
นิดนิดฮะ
อืมนะฮะดีนิดหน่อยดีแล้วนะครับ ครับ เอาแล้วเมียเธอไม่เห็นมาถ่ายทำวิดีโอด้วยอ่ะ
เจาะแล้วแหละ
อ่ะ
จะเจาะสะดือ
จะจะสอดสะดือใช่ไหมก็เดี๋ยวไปเลือกสะดือมา
เจาะ
สวยสวยมากสอดสะดือนะ นะครับขอไฟเลย
กลัวเจ็บ
อ๋อเขากลัวเจ็บไม่เจ็บสะดือไม่เจ็บครับ โอ้หมุนทางนี้ไม่เข้าจริงๆว่ะต้องมาหมุนทางนี้ ครับนะฮะท่านผู้ชมก็นะฮะเล่นกันอยู่พักหนึ่งก็ได้แล้วครับนะฮะกับน้องสตาฟคนนี้ครับนะฮะรูปหล่อกระดอยาวใหญ่ครับนะฮะ ไข่ก็น่ารักนะฮะต้องถามน้องหมวยดูจริงป่ะหมวย <laughs> หมวยสารภาพมา สารภาพบาปมากับหลวงพ่อซะดีๆนะฮะเอ้ามา อืม ต่อไปนะครับนะฮะมาดูอีกข้างหนึ่งนะครับนะฮะก็ลุ้นกันอยู่ว่า มันจะสวยขนาดไหนครับถ้าออกมาคู่นี้เขาเจาะสองข้างครับวันนี้นะฮะครับ เอานะฮะครับ แต่หัวนมนี่น่าดูดมากเลยนะ สงสัยไม่เหลือน้องหมวยแล้วแหละพี่ว่านะฮะมันน่าดูดจริงๆ เอา ผ่อนคลายครับนะฮะครับ
เอาไฟ ไฟอยู่ไหนวะ
เอาเลยครับนะฮะ เอาเยี่ยมเลยนะฮะครับนะฮะ ครับก็เหมือนกันทั้งสองข้างนะฮะโอ้ยสวยสวย อ่าโอเคโอเคอืม ครับสวย ครับนะฮะ
ได้ไหม
ได้ได้ได้สวยสวยเหมือนกันเป๊ะเลย สวยมาก
เหมือนหัวนมไม่เหนียวเลย
ไม่ไม่ไม่ค่อยเหนียวมันมันง่ายหัวนมเขาใหญ่ครับนะ หัวนมเขาใหญ่ดิ นิดหนึ่งนะสตาร์ทเพราะว่าหัวนมมันต้องล็อกให้ดี อาจจะแน่นๆนิดหนึ่งช่วงแรก ครับได้แล้วครับนะฮะครับโอ้ยสวยนะฮะน่ารักน่ารักนะฮะนะเอาใครที่อยากเจาะแนวนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงท่านชายนะครับก็ดูครับพี่ใน YouTube นะฮะก็มาติดต่อสอบถามได้ครับนะฮะนี่คือ JACK DORSON ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ห้าสี่ศูนย์เก้าเก้าสี่ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวความหนักมันจะลงเอง
เหมือนมันจะขึ้นช่วง
อ่า
มันล้างอยู่เหรออ๋อ
อ่าใช่ ครับเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกของน้องสตาฟดูนะฮะครับ เป็นหัวหน้าแกมมี่นี่แหละไม่รู้ฝ่ายไหนนะฮะไปอยู่กับแกมมี่นะครับนะฮะก็ไปถามเองอยู่ฝ่ายไหนฮะอยากเห็นเขาก็ไปอยู่กับแกมมี่นะครับ หน้าตาหล่อครับนะฮะ เอ้าให้ดูครับนะฮะ จับกระจกดูเลยน้องนะครับ โอเคนะอ่าโอเคครับโอเคนะฮะนะโอเคนะครับนะโอเคครับทั้งสองข้างก็โอเคนะครับเดี๋ยวถ้าเผื่อว่าหายอยากจะใส่ห่วงอยากใส่อะไรก็ได้นะครับนะโอเคครับเป็นว่าเรียบร้อยเราก็จะมาดูว่าอ่าความรู้สึกน้องสตาฟเป็นยังไงหลังจากการเจาะนะฮะครับนะฮะ ครับ
ดูข้างนั้นดิ
เจ็บมากไหมไม่เจ็บมากนะฮะครับนะฮะ
โอเคป่ะข้างนั้น
โอเคโอเคอยู่นะแต่เดี๋ยวมันก็ลงของมันเองนะฮะถ้าไม่ลงค่อยมาแก้นะ อืมหรือว่าจะแก้ไม่ต้องแก้ตอนนี้เดี๋ยวแก้วันหลังได้ ถ้ามันไม่ลง
แต่ข้างนี้สวย
ข้างนี้สวยถ้าเผื่อว่ามันอยากจะลงก็คือเดี๋ยวถ้าเผื่อว่าสองอาทิตย์เนาะ เจาะรูเดิมแต่ว่าหักหัวลงนิดหนึ่งก็ได้ โอเคไหมใส่ไว้ก่อนไม่อยากจะแก้ตอนนี้ หรือว่าอยากจะแก้ตอนนี้ อ่าโอเคได้อ่ะนะฮะเดี๋ยวเราติดกล้องก่อนนะฮะอ่าเป็นยังไงไม่เจ็บนะสบายชิวๆแล้วแต่พี่งั้นเดี๋ยวพี่จัดการให้เลยครับนะขอบคุณน้องสตาฟมากครับนะครับนะเอ้าบ๊ายบายครับ อันนี้คือน้องเก่งอะไรนะ
น้องเก่งไอ้อย่างเย็ดครับ
น้องเก่งขย่งเย็ดนะฮะครับนะฮะก็คือต้องแสดงว่าขาเราสั้นมากใช่ไหมฮะนะครับก็เลยขย่งเย็ดนะฮะครับวันนี้มีโปรแกรมที่จะมาเจาะกับพี่ JACK DORSON นี่แหละคือที่จริงแล้วอยากได้เต็มหน้าเลยครับนะพี่แจ็คเลยไม่ทำให้อยากได้ตรงไหนมั่งครับก็คือมีจมูกด้วยใช่ไหม
อ่ะแล้วก็จมูกแบบแท่งยาวไปเลยอ่ะ
จมูก อ่าแท่งยาวไปเลยครับแล้วก็
แล้วก็ตรงนี้อีกวงกลมตรงนี้อีก
อ่าตองปีกสองข้างนะฮะปากอีกสองอันนะฮะ
แล้วก็ลิ้น
คิ้วอีกสองอัน
แล้วก็ลิ้น
ลิ้นด้วยครับนะฮะคือเยอะมากฮะแล้วก็หูอีกสองข้างครับตอนนี้พี่แจ็ค ไม่มีแรงจะแทงแล้วเพราะว่าเมื่อวันนี้แทงทั้งคนทั้งทั้งคืนฮะประมาณหกเจ็ดร้อยชีวิตครับนะที่แทงวันนี้นะครับ
เดี๋ยวก็คือก็ต้องไปแทงอีก
เดี๋ยวกลับไปก็ต้องไปแทงอีกนะฮะฉะนั้นวันนี้เราจะทำให้แค่สี่อย่างนะฮะ
ครับผม
ก็คือหนึ่งขยายหูสองข้างนะครับแล้วก็คิ้วสองข้างนะครับ
ครับ
อ่าแค่นี้นะฮะท่านผู้ชมครับก็คือพี่แจ็คทำให้แค่นี้ก่อนแต่โปรแกรมคือน้องเก่งเนี่ยอยากจะได้เต็มหน้าจริงๆนะฮะอันนี้คือความความนะฮะนี่พาแม่มาด้วยพาแม่คุณแม่ด้วยฮะ อ่าคุณแม่กำลังนั่งหลับเลย <laughs> นั่งหลับรอลูกชายครับเพราะว่ารอคิวนานนะครับอ้าวเราพร้อมแล้วครับพร้อมนะเก่งนะ
ครับผม
เจ็ดสิบบาทค่ะ
เอาเลยครับนะฮะโอเคครับ
ใส่ถุงไหมคะ
ครับเอาทางโน้นก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูน้องเก่งขย่งเย็ดกันก่อนนะครับว่ารูแรกเขาจะเป็นยังไงครับนะฮะนี่ครับ รูแรกนะฮะหกมิลครับพี่น้องนะฮะเราเริ่มต้นกันที่หกมิล ที่จริงเขาก็อยากได้เยอะๆฮะแต่พี่แจ็คทำให้แค่หกมิลก่อนนะครับ อ่ามาดูขั้นตอนต่อไปครับนะครับนะก็เป็นการขยายธรรมดาฮะอย่าเก่งครับเก่งครับเพราะว่ายังเหลืออีกตั้งสามรูนะฮะครับนะฮะ
ครับผม
สามรูนะครับนะฮะ
ผมตัวเต็งเขตดอนนี่
อะไรนะ
ตัวเต็งเขตดอน
ตัวเต็งเขตดอนนะครับนะฮะ
ดอนเมืองดอนเมือง
โอเคอ่ะผ่อนคลายครับนะฮะไม่มีอะไรมากครับนะฮะเรายังคงต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับนะฮะเป็นการขยายหูอร่อยครับนะฮะการขยายหูเนี่ยฮะ
เจาะแล้วขยายเลยแม่งโคตรเจ็บเลยพี่
อร่อยมากนะครับบอกตรงๆครับมันก็มีเจ็บเพราะว่าการขยายเนื้อมันจะฉีกออกเพิ่มนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือแต่ว่ามันก็ทนไหวฮะ ก็อย่าเกรงอย่างเดียว ครับโอเคครับ อันนี้เป็นการเจาะคือน้องเก่งนี่เคยมาทำร้านพี่อยู่แล้วใช่ไหม
เคยครับตอนนั้นมากับแฟนเก่า
อ๋อ แฟนเก่าตอนนี้
ที่เจาะคิ้วอ่ะเจาะคิ้วด้วยกันอ่ะ
อ๋อนะครับนะ เจาะคิ้วด้วยกันแต่คิ้วไม่เจ็บนะ ครับแต่ขยายหูก็จะเจ็บครับเพราะว่ามันมีการกล้ามเนื้อฉีกครับ
ตั้งแต่ร้านที่อยู่ตรงนู้นเลยมั้ง
อ๋อเหรอ
แต่ร้านที่ย้ายล็อกเรื่อยๆเนี่ย
อืมโอเคแสดงว่าสมัยอยู่อะไรนะดงดงมูลเหล็กหรือเปล่าประมาณนี้แหละโอเคนะฮะ
แต่ไม่ใช่โซนเนี้ย
อืมโอเคอ้าวนะฮะได้หนึ่งข้างนะครับนะฮะ
มันนานมากแล้วนะ
นานมากแล้วสามปีที่แล้วนะครับโอเคนะ
ครับผม
โอเคสวยกึ่งกลางครับ
เป็นได้อยากได้สิบเลยด้วยซ้ำตอนเนี้ย
ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวก็ได้ครับนะฮะ มาอีกข้างหนึ่งครับนะฮะสำหรับหนุ่มน้อยคนนี้ครับนะฮะครับ ครับน้องๆที่อยู่ทางบ้านนะครับก็ดูกันเอาเองนะฮะว่าขยายหูเจ็บครับ
โดนทิ้งเจ็บกว่าครับ
เอาโดนทิ้งเจ็บกว่าอีกนะมันก็มีเจ็บแต่ว่าโดนทิ้งจะเจ็บกว่าจริงหรือเปล่านั้นต้องถามน้องเก่งฮะ ครับใครทิ้งเราเก่ง
โอ้คนมันผ่านมาครับ
คนผ่านมามันหลายคนนะ
ฮะ
โอ้เอานะฮะ ครับ ผ่อนคลายครับนะอีกเบอร์หนึ่งครับที่จะเข้าไปนะครับนะฮะ
อืมพี่มือหนัก
นะอร่อยอร่อยครับนะฮะอร่อยครับนะ อืม เอาสุดยอดครับสุดยอดเลยนะฮะอย่าเกรงนะฮะผ่อนคลายเยอะๆครับมันจะตึงชา นะฮะลงแขนนิดนึงนะครับนะฮะพวกนี้มันต้องใช้แรงพอสมควรเพราะว่าไม่เป็นไร อย่าจับอุปกรณ์ที่หล่นนะครับเป็นเข็มนะฮะทุกอย่างใหม่หมดนะครับ โอเคครับ
อ่า
โล่งครับโล่งครับนะฮะโล่งหนึ่งจุดแล้วครับ
ป้าผมโคตรทุกข์เลยตอนเนี้ย
อืมนะ
ครับเดี๋ยวพี่ปรับความเข้าใจกับเขาให้หน่อยแล้วกัน
ได้ได้ครับนะไม่มีปัญหา นะครับ อันนี้คุณแม่หรือคุณป้านะ
คุณป้าครับแต่รักรักเหมือนแม่
อ๋อ อ๋อป้ารักเหมือนแม่ใช่ไหมฮะโอเคครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวจะบอกคุณป้าให้ว่ามันเป็นแฟชั่นนะฮะ ก็เจาะกันทั่วไปนี่แหละนะฮะโอเคยกกระจกดูฮะทั้งสองข้างแล้ว นี่กระจกข้างหน้านี่ครับเอออันนั้นก็ได้ครับ เอานั่งตรงๆอันนี้เรื่องเรื่องคิ้วแล้วครับนะฮะคิ้วแล้วครับ อ่ะนะฮะโอเคดับไว้ก่อนก็ได้จ้า บอยขอสำลีหน่อย สำลี
สำลีสำลีสำลีไปน้องสำรวย
อ่าโอเค
สำลีขายหวย
อ่านะสำรวยไม่มาสักที
รวย
สำลีสำลี เอานะฮะมาดูน้องเก่งนะครับขย่งเย็ดต่อครับนะฮะ ก็ยังมีคิ้วอีกครับนะฮะครับท่านผู้ชม อ่ะนะครับนะฮะผ่อนคลายครับคิ้วนี่จิ๊บๆเลยครับเก่งนะฮะคือต่างจากหูลิบลับเลยหูนี่บอกว่าตรงก็เจ็บนะฮะแต่ว่ามันก็ธรรมดาแหละครับนะทั้งหูทั้งคิ้วแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าเยอะครับนะสำหรับหนุ่มคนนี้ครับนะครับ ครับนี่คือหนุ่มน้อยตัวเก่งนะฮะ
ให้เจาะให้ไม่ได้อะพี่ทั้งหน้าเลยอะ
โอ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นๆครับนะ
อยากได้แบบซาตานอะที่แทงแทงแทงไปตรงๆไปเลยอะ
ใจเย็นๆนะเดี๋ยวคุณป้ากุ้มใจอีกนะฮะ แค่นี้คุณป้าก็กุ้มใจพออยู่แล้วนะครับนะ
แต่ถ้าแบบแทงตรงแล้วก็ห่วงอีกสองข้าง
เออใจเย็นๆเดี๋ยวค่อยมาเพิ่มกันนะฮะกับพาคุณป้ามาได้เลย
แล้วก็ไอ้ลิ้นที่รูปเป็นเม็ดยาอีกอะผมติดใจอะพี่
อืมใจเย็นๆใจเย็นๆครับนะ คุณป้าเดี๋ยวคุณป้าพามาพามาแผงอีก ครับนะ
กลับไปก็กินแก้อักเสบใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
แล้วมีอะไรช่วยให้อีกไหม
แก้อักเสบอย่างเดียวนะฮะแก้ปวดด้วย
แล้วเราให้ให้มันหายหายไวแบบแห้งอะพี่แบบเป็นแผลเป็นไปแล้วอ่ะมีอะไร
ฮะ อะไรนะ ครับ
ให้มันเป็นแผลเป็นไวๆอ่ะ
เป็นแผลแห้งไวเหรอ
ครับ
นะฮะก็อย่าชนอย่าเกี่ยวอย่ากระแทกครับนะฮะครับก็อยู่เฉยๆแล้วมันจะแห้งเองโดยธรรมชาติ
ต้องเอา เหมือนเอาไฟเผาอะถ้าเอาไฟเผานี่มันจะเป็นแผลเป็นแบบไม่หายเลยใช่ไหม
เอ่อไม่ต้องเผาหรอกไฟเพยนะฮะไม่ต้องทำอะไรกับมัน ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันก็อย่าเกี่ยวอย่าชนอย่ากระแทกแล้วก็กินยาแก้อักเสบด้วยเพราะว่าเราเจาะเยอะใช่ไหม นะฮะมาโอเค อีกข้างเลยครับนะฮะ
ขยับถอยหลังหน่อยไหมผมอะ
ไม่ต้องไม่ไม่ต้องขยับแล้วพอดีแล้ว
หนูนั่งมาหนัก
อ่าโอเคหนูถนัดแล้วเอาเอาเอามือลงไป นะครับ ขอไฟด้วยครับนะฮะ
อ๋อ
ไม่เจ็บไม่เจ็บนะครับนะ ชิวๆนะฮะในเมื่อมาขนาดนี้แล้วครับนะฮะ มันต้องชิวๆอย่างเดียว โอเคเยี่ยมนะครับนะ สุดยอดนะครับนะฮะขอไฟตรงหัวคุณ
หมูกต่อเลยพี่
อ่าได้ครับ
ถามป้าก่อน
พอแล้ว บ้าให้พักก่อนนะ เออพอแล้ว
อยากให้จมูกแทกอันนี้ไปเลย
พอแล้วนะฮะเอา จะเอาไปทำไมจมูกจเมิกเดี๋ยวค่อยเอามาฮะ เดี๋ยวค่อยเอานะครับไม่ต้องรีบร้อนนะฮะพี่แจ็คยังอยู่อีกนานนะครับนะฮะ
ตัวเดียวเหรอคะ
ไม่ยอมนะครับท่านผู้ชมนะน้องเก่งบอกไม่ยอม จะขอจมูกแต่พี่แจ็คไม่ทำให้นะครับนะฮะไม่ทำให้เพราะว่า
คะ เจาะหูเหรอ
พี่แจ็คหวังดี
กลัว
ร้อยเดียว
พี่แจ็คหวังดีครับไม่อยากให้ช้ำเยอะเพราะว่าบางทีมันอาจจะดูแลยากเพราะว่าเจาะเยอะไปก็ไม่ดีครับนะ
เป็นคนอื่นบางทีอ่ะจะแบบว่าเอาเอาดิเอาเลยเอาให้หมดเลยไหนๆเอาแม่งเลย
ใช่อ่าฮะเพราะยังไงพี่ก็ต้องอ่าได้เงินใช่ไหมแต่นี่เราไม่เห็นแก่เงินครับเห็นแก่สุขภาพพวกเราด้วยเพราะบางทีเจาะไปเยอะก็รักษาไม่ได้ครับทยอยทีละน้อยครับเดี๋ยวก็มาเจาะกับพี่แจ็ค
แล้วผมผมผมอยู่ในช่วงกำลังเรียนด้วยเอ้ยกำลังเรียนด้วย
อ๋อกำลังเรียนนะฮะครับก็ดีนะครับนะฮะเรียนดีๆครับนะครับ โอเคครับนะฮะอ่ะให้ดูนะฮะดูครับ
แล้วทีนี้ก็เหลือเรื่องก้านใช่ไหมพี่
อ่าครับหมดแล้วใส่หมดแล้วครับนะ
เก้าร้อยห้าสิบ
เรียบร้อยครับนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับนะฮะนะก็คืออันนี้ฮะคือเลือดออกนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวพี่ซับให้ก่อนนะครับนะเอาเงยหน้าขึ้นครับเงยหน้า
ไม่มันดูใหญ่กว่าครั้งที่แล้วเยอะจัง
มันมันไม่ใหญ่มันเป็นไอ้สูตรตูดมันตูดปิดกั้นไม่ให้หลุดเฉยๆ
อ๋อ สูตร
อ่าตูดมันเฉยๆนะฮะถ้าถอดออกมันก็ไม่มีก้านมันนะฮะครับจะคือมันเล็กมากนะครับนะโอเค
ก็อย่าไปโดนบ่อยอย่าไป
เอออย่าไปโดนบ่อยอย่าไปกระแทกอย่าไปชนอย่าไปเกี่ยวกันนั่นเองนะฮะอันนี้คือตูดใสเฉยๆนะนะฮะถ้าเผื่อว่าเรามาใส่ก้านก็จะพอดีมากครับนะฮะ
การการตูดนี่การหลุดการก้านหลุด
กันกันหลุดเฉยๆนะฮะถ้าถ้าเผื่อเราเราถอดออกก็ได้มันก็ไม่หลุดแต่ว่าเรากลัวกลัวเราไปนอนไง
เมื่อกี้เมื่อกี้แมงห้าร้อยป่ะคะใช่ไหมเอ่ยแมงแมงห้าร้อยเนาะ
พี่แจ๊คพี่แจ๊ค พี่แจ๊ค
ทอนเกินทอนเงินเกิน
ทอนผิดใช่ไหมเอามานะ
รู้แล้วรู้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
มา โอเคไม่เป็นไรคุยเรื่องน้นก่อนมาโอเค
พี่แจ๊ค
ว่าไง
เนี่ยผมเป็น
การสดๆนะครับนะฮะก็เห็นกันชัดเจนนะครับอันนั้นคือพี่ปิดตูดไว้ให้กันหลุดเฉยๆนะถ้าเผื่อว่าเราอึดอัดก็สามารถถอดตูดได้นะครับอันนี้เป็นก้านใสที่เจาะคิ้วนะครับนะฮะ
อีกสองอาทิตย์มาแท่งตรงนะพี่
แล้วก็มีการขยายหูด้วยนะครับฝั่งนี้ขยายหูหกมิลครับก็เป็นนว่าถูกใจเดี๋ยวอีกสองอาทิตย์ค่อยมาเพิ่มเต็มหน้าเลยพี่อนุญาตครับแต่วันนี้พี่ไม่อนุญาตนะฮะนะครับ
แทงตรงแล้วก็ห้อยห่วงสองข้าง
เออ โอเคได้ครับตามนั้นเลยโอเคนะฮะ
แล้วก็ปากนะพี่ แล้วก็ลิ้นอีกอย่าง
โอเคลิ้นด้วยนะครับสรุปว่าเจ็บไหมเนี่ย
ครบ ก็เฉยๆอ่ะ
เอ้าโอเคดีมากเอ้าขอบคุณมากฮะเอาขอบคุณคุณป้าด้วยครับนะฮะมาพาหลานมาเจาะคุณป้าจ๋ายิ้มให้หน่อยจ้า
มันเจ็บตัวแต่ไม่เจ็บใจอ่ะพี่พ่อค้าดีอ่ะ
<laughs> อ่าโอเคโอเค อ่าโอเคครับโอเคนะฮะไปนะบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายโอเคครับอ่าครับ
อ่าสวัสดีครับผม